สวัสดี สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดี มาแล้ว มาแล้วจ้า กลัวจ้า กลัว กลัวเกินค่ะ กลัวอีกแล้วพี่น้อง ย่านแล้ว มีคนมาขู่อีกแล้วพี่น้องค่ะ จะเงียบก็เงียบ จะนิ่งก็นิ่งนะ คดีเก่ายังไม่เสร็จนะ ยังสะสางยังไม่เสร็จอะไรเรียบร้อยนะ เออ รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวนะ ออกมาแล้วจ้า กลัวค่ะ กลัว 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 พี่น้องค่ะ มึงเป็นหยังกับกู มึงเป็นหยัง บ่ อีสันดานหมา มึงเป็นหยัง ฮะ อยากจะเจออีกใช่ไหม อยากจะได้หมายเรียกอีกใช่ไหม จัดมา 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 จัดมาเร็วๆ จัดมาเร็วๆ เออ อย่ามาแสดงกล้ามดากอยู่ในคอมเมนต์นะ กูบ่มักว่ะ เออ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พอดีบังเอิญมีอีหน้าหมาคนหนึ่งพี่น้องคะ มันเข้ามา มันมาคอมเมนต์อยู่ในช่องของข่อยนี่แหละ มันหน้าหมาหน้าด้านหน้ามึนพี่น้องคะ อีมันหน้าด้านหน้ามึน อีจองหอง อีจังไรไฟไหม้พ่อแม่พี่น้อง มาเว้าใส่กูนี่ เออ มึงบ่ต้องมาเว้าเรื่องคดอกคดี มันเป็นเรื่องของมึง มึงอย่าเสือก มันไม่ใช่เรื่องของมึง เพราะฉะนั้นมึงอย่าเสือก เออ ต่อให้กูเป็นคดอกคดี กูก็ไม่ได้เป็นกับมึง มึงไม่ได้เอาเงินมาให้กู มึงอย่าเดือดร้อนนะ กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึง มึงก็อย่าเดือดร้อน จัดมาค่ะแม่อีหล่า มึงจัดมาค่ะแม่ จัดมาหลายๆ เออ เธอพูดง่ายเนาะ อันทำเป็นขู่ อันเห็นเฮามีคดีนี่ทำเป็นขู่ใส่เฮาว่าเฮานี่ต้องอันนั้นต้องอันนี้ ขู่ตลอด กูละเงิดสุหลาย เออ เงียบได้เงียบ นิ่งได้เงียบ มึงเป็นแม่กูบ่ มึงจั่งสิมาสั่งสอนกู มึงจั่งสิมาบอกกูฮะ อีสันดาน มึงเป็นแม่กูบ่ เออ มาเว้าใส่พวกอันหยังก็เว้าใส่อันผัวกูว่ามาเกาะกระโปรงเน่าๆ ว่าได้ เออ เน่าบ่เน่ามันก็เดือดร้อนหยังแหละ เออ มึงสิว่ากระโปรงกูเน่าหี มึงก็แฮ่งเน่ากว่าหีกูอีก กูสิเว้านะ ก็ลองมึงเหี่ยวบ่ล้าง ลองเบิ่งละหีมึง มึงลองเอามือเด้อ อันลูบปลายแตดมึงน่ะมาดมเบิ่ง
สิเว้าดอก ข่อยบ่ได้ฮู้จักเจ้า เจ้าสิมาเดือดร้อน
เออ เกิดมาชาตินี้หัดทำความดีบ้าง เวลาตายไปยมบาลจะได้ถามว่าทำความดีอะไรบ้าง อีส้นตีน เออ มึงน่ะบอกมึงเองนั่น อีส้นตีน บอกมึงเองนั่น เออ หัดทำความดีแน่ อีส้นตีน อีหน้าหมา มึงบ่ต้องมาบอกกูดอก ครอบครัวกูน่ะทำความดีอยู่แล้วล่ะ กูบ่ดีกับคนทั่วไปดอก กูนั่นบ่ดีดอกกับคนทั่วไป เพราะกูบ่ฮู้จัก กูก็สิดีแต่เฉพาะคนที่กูฮู้จัก กูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ เออ เรื่องความชั่วความเลวนั่น มึงเฮ็ดชั่วกับกู มึงก็ชั่วคือกัน เรื่องกูเฮ็ดชั่วกับคนกูก็ชั่ว เรื่องตายไปยมบาลถาม มึงก็สิถามหนังหน้ามึงนำ เขาก็สิถามว่า เออ เห็นไปด่าไปป้อยไปคอมเมนต์ด่าเขาเจ้านั่น เออ เขาเฮ็ดหยังใส่หัวปอดมึง ยมบาลก็สิถามว่าเขาเฮ็ดหยังใส่หัวปอดมึง แต่อีสันดานหมา มึงอย่างง่าว มึงอย่างง่อง มึงอย่างโง่ มึงอย่าปึกหลาย เออ โอ้ย ทำเป็นมาบอกกู บอกหนังหน้ามึงเองนั่น มึงอย่ามาสาระแนเรื่องของกู มึงอย่ามาเสือก มึงบ่ต้องมาเว้าพื้นกระดอกคดีดอก เออ อันเก่ายังไม่เสร็จ ยังไม่สะสางให้เสร็จ ว่ะ สะสางพ่อแม่มึงติ มันเรื่องของกู เออ เก่งหลาย ฮู้หลาย แต่ถ้าเป็นฮู้เรื่องเบิดทุกสิ่งทุกแนว ทุย กูสิฮาก ผู้กูไปมานี่ แล้วกูรู้เรื่องเบิด กูยังบ่เว้าเลย กูบ่อวดกูนั่น กูถ่าหัวทีหลังกูนะ กูบ่หัวดอกลงหน้านะ กูอยากอาย เข้าใจบ่ เออ กูไปเฮ็ดพิสังให้ผู้ใด เออ ปานแม่งมาเสียคดีซอยกูเนาะ เว้าพื้นกูเสียเงินเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น ฮู้ดี ฮู้ดีเบิด เออ เสียเท่าใดกูบ่เอาเงินแม่งมาเสียบ่ เอ้ย ถ้ากูออกมาติ เออ นั้นก็ดิ้นไปสุดๆ ไปเลย ถ้าไม่กลัวรู้มันกลัวจริงแหละ รู้ว่ากลัวจริง เออ ก็กลัวแหละ กลัว กลัวจนหมอยหล่น กูยังบอกเลยเด้มื้อเช้านี่ หมอยกูหล่นมื้อละ 10 เซนพุ้น เออ นะ หมอยกูหล่นมื้อละ 10 เซน ผัวกูยังถามหมอยคือบางแท้ ผัวกูถามกู เออ <laughs> เฒ่า หมอยเจ้าคือบางแท้ ผัวกูถาม เอากะบางตัว ข่อยย้านพวกนี้เนาะ หมอยข่อยหล่น
ถึงข่อยสิเกาะกระโปรงเน่าๆ แต่ข่อยก็บ่เคยไปเว้าให้คนอื่นเดือดร้อนนะ
เกาะกระโปรงเน่าๆ มึงก็บอกผัวมึงอะตัว ผัวมึงก็ซ่างเอามึงเฮ็ดเมียเนาะ เออ หีเน่าๆ หีเหม็นๆ หีบ่ล้าง ฟันบ่แปรงนั่น
ข่อยบ่ไปเว้าให้ผู้ใดเจ็บช้ำน้ำใจ
โอ้ย มาเว้าแต่เรื่องคดีใส่กู ทำเป็นสิเอาหมายนั่นเอาหมายนี่ เดี๋ยวก็เต็มเกลื่อนไปหมด โถ สูคิดว่าเฮ็ดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ็ดเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเทื่อนะ สูคิดว่ามันเรื่องง่ายขนาดนั้นเหรอ สูคิดว่าสูเฮ็ดกูนี่สูสิบ่เสียเงินบ่
จริงๆ แล้วเราไป
กูจะบอกเลยเด้อ มึงสิเฮ็ดหยังกะซ่าง มึงต้องเสียเงิน นะ มึงอย่าคิดว่ามึงทำแล้วมึงจะไม่เสียน่ะ กูสิบอกให้ เออ โตมึงเองก็เสียคือกัน เออ เฮ็ดมานะแม่ เอานะแม่ ก็มาสู้กันแหละ เออ อย่าลืมนะ กูมีทนายแล้วนะ <laughs> เออ ทนายยังบอกเลยนะน้องมน ใครฟาดมาเกียมบอกพี่เลยนะ บอกพี่ได้เลย ใบมอบอำนาจพี่ส่งให้เสมอ แล้วได้ใจคือหยังนี่ เออ เอานะแม่ ถ้ามึงบอกมึงก่อน ถ้ามึงเก่งจริงนะ มึงอย่าขู่ มึงบอกชื่อเสียงเรียงนามมึงมาค่ะแม่ กูสิจัดให้นี่ เออ นะ กูสิบอกไว้ให้ เฮ็ดนะแม่ อย่าดูถูกกูให้มาก นะ ทำกูทำเป็นงอยๆ เงี้ยวๆ นี่ อย่ามาดูถูกกู กูสิบอกไว้ให้ เออ กับเรื่องอัน มีคนมาถามข่อยเนาะว่าข่อยขายเฮือนขายซานหรือบ่ ถ้าข่อยขายข่อยก็ต้องย้ายออกจากที่นี่ค่ะ ข่อยบ่น่าด้านอยู่ดอกค่ะ ถ้าข่อยขายนั่น ยังบ่ได้ขายค่ะพี่น้องค่ะ อย่าไปเชื่อ เออ อย่าไปเชื่ออันสมองมาๆ ซุมมันเฮ็ดก่อน คอมเมนต์ออกมาอันแบบประจานชาวบ้านนะแบบนั้นหั่น เออ อย่าไปเชื่อ ถ้าข่อยขายเฮือนขายซานข่อยก็หนีตั๋ว ข่อยสิไปอยู่หาสแต็กไปสั่ง ถ้าข่อยได้เงินแล้วข่อยหนีดีกว่า ถ้าข่อยขายเฮือนแล้วข่อยตามตบปากอีพวกเหี้ยนี่แหละ กูสิยอมเสียเงินให้ทนาย กูสิยอมเสียอย่างเดียว เออ ลองเบิ่งบ่ล่ะสู ลองเบิ่งบ่ล่ะ เออ นะ กูสิเอากฎหมายนี่เฮ็ดสูคือสูเฮ็ดกูนี่แหละ กูสิบอกไว้ให้ซะ อย่าขู่ เออ ตอนนี้กูแพ้เบิด กูแพ้เขาเบิด กูบ่ชนะ เพราะกูด่าเขา กูแพ้เบิด ที่กูด่าเขากูแพ้ แต่สูด่ากูนะ ถ้าเบิ่งบัดสูด่ากู สูสิแพ้หรือสูสิชนะ กูก็บ่ฮู้อันนั้นนะ ถ้าเบิ่งกัน กูสิเฮ็ดไผกูบ่ปาก กูเงียบ กูบ่แสดงตัวตน เพราะกูบ่เก่ง ตอนนี้กูบ่มีกำลัง กูบ่มีเงิน กูบ่เฮ็ดหยังทั้งสิ้นหรอก กูอยู่ซื่อๆ นั่งทับแตดอยู่เฮือนนี่แหละ ให้สูมาด่ากูเล่นๆ นี่แหละ นั่งทับแตดอยู่บ้านนี่แหละ น่ะ ด่ากูเลยจ้ะ ด่าเล่นๆ ไปเลย ด่าไปเลย เอาคักๆ ไปเลย ถ้าเก่งจริงนะ มึงบอกชื่อนามสกุลที่อยู่มึงมาด้วย ถ้ามึงว่ามึงบ่ย้านกฎหมายนะ มึงก็ลองเบิ่ง กูนี่ย้านได้กฎหมายได้ เออ กูย้านได้ แต่ถ้ามันจำเป็นเราก็ต้องสู้ สู้บ่แพ้ก็ต้องเสีย ว่าซั่นซะ เออ เสียก็บ่ได้เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ สูมาเสียซ่อยกูเด้อ สูอย่ามาตอกย้ำ นะ เออ บอกคนอื่นนะ หัดตักน้ำมาใส่กะโหลก สะโงกดูเงามึงก่อน ก่อนมึงสิบอกกูนั่น ให้กูทำโตแบบใดดอก ควรบอกสันดานมึงอะ ควรบอกพ่อบอกแม่มึงมาเบิ่งสันดานมึงนั่น ว่ามึงสิทำโตแบบใด อีโง่อีเง่า เออ อีปึก กูสิบอกว่าให้ซะ เออ อย่าทำมันเป็นมาขู่ เอะอะอะไรก็จะส่งหมายมา เอะอะอะไรก็จะมีแต่หมายเรียกหมายศาล โอ้ย จะมันเก่งจะสู้เลยนะ คนในโลกใบนี้หั่น ขี้เดียดเด้ อีนักกฎหมายใหญ่เอ้ย จะแม่นมึงนักกฎหมายใหญ่คักเนาะ กูสิฮาก เว้ามาเด้ เออ กูเห็นมึงแล้วกูสิฮาก กูแม่นหยังดอก จักซื่อว่าจังใด หนังหน้าเป็นแบบใดกูก็ยังบ่ฮู้จัก หน้าแม่กูก็บ่แม่น เออ สายเลือดตระกูลกูก็บ่แม่น เออ อีด่าหมา อีสันดานหมา อีนามสกุลหมามึงนั่น เออ มีแต่นามสกุลหมาเนาะ กูบ่ฮู้จักชื่อนามสกุลมึงเนาะ เออ ทำเป็นมาเว้าให้กูติว่ากูย้าน ก็ย้านอีหลีหั่นแหละ ไผบ่ย้านกฎหมายนี่ ถ้ามึงบ่ย้านกฎหมาย มึงก็มาฆ่ากูนะแม่ซะ ถ้ามึงเก่งนะ มึงก็มานะแม่ มาฆ่ากู มาตีกูนะแม่ เออ มานะแม่ ถ้ามึงบ่ย้านกฎหมายนะ เฮ็ดให้กูตายก็ย่างเข้าคุกมึงนั่น ถ้ามึงบ่ย้านนะ มึงก็เฮ็ดนะแม่ ตัดอนาคตเจ้าของนะแม่ คู่มื้อนี่กูบ่เฮ็ดหยัง เพราะว่ากูฮู้ทั้งฮู้ว่าคนนี่เฮ็ดใส่กู กูอยากฆ่ามันพอตาย กูก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะหยังฮู้บ่ เพราะกฎหมายมันค้ำคอหอยนี่ เข้าใจบ่ เออ ก็ลองบ้านเมืองบ่มีกฎหมาย กูสิเอามีดแม่ไปฟันหน้า ฟันหน้ามันตายเบิดน่ะ อีใดมันด่ากูน่ะ เออ นะ แล้วเรื่องหยังล่ะ กูสิไปตัดอนาคตกูกับพวกเหี้ยๆแบบนี้ กูถามซุแน่ เออ กูต้องไปยอมให้มันฆ่ามันตาย ตัวเองก็ต้องเดินเข้าคุกติดคุกติดตาราง 10 ปี 20 ปี ทำทำไมน่ะ เอาเวลาที่เหลือมาอยู่กับลูกกับผัวไม่ดีกว่าเหรอ เออ อยู่ข้างนอกก็ลำบากจะตายห่าแล้วจะไปเข้าไปอยู่ข้างในอีก เออ ชีวิตมันสิเป็นอะไร แต่ขนาดอยู่ข้างนอกนี่ ชีวิตก็ยังต้องดิ้นรนหาเงินหาทองซื้ออยากซื้อกินแต่ละมื้อแต่ละวัน เออ เพื่อสิได้ข้าวกรอกหม้อโลนึงก็บ่แม่นง่าย เออ มาปากเปียกปากแฉะกับพวกมึงนี่ เออ นะ โอเค กูว่าส่ำนี้แล้วนะ กูว่าส่ำนี้นะ อย่ายืดอย่ายาวนะ ยืดยาวกูจัดให้อีกนะ กูบ่ได้แคร์แล้วนะ กูสิบอกให้ ไผเบิ่งกู กูยกมือท่วมคุณหัว ผมขอบพระคุณหลายๆ เออ ผู้ใดเบิ่งแล้วผู้ใดอวยพร ผู้ใดให้ความยินดีนำกัน สาธุ ขอให้เพิ่นเจริญเจริญ ถ้าอีใดเบิ่งแล้วมันเครียดแค้น ขอให้มันตายวันตายคืน ภาวนามันตาย มีอันเป็นไป แค่นี้แหละ ด่ากูด่ากลับนะ กูบ่ได้แคร์แล้วนะ คู่มื้อนี้กูสิบอกไว้ให้ซะ เซิญ